กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผม MidtionG นะ วันนี้คุณอยู่ในเกม ROX ครับ และก็ Ragnarok X Next Generation <laughs> ก็วันนี้ วันนี้วันนี้นะครับ วันนี้เลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ช่างมันนะครับ ไม่สำคัญ แต่วันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับ ทดสอบโดยการที่ว่าตัวละครของผมมี Magic Attack หก เท่านี้อะเท่านี้แต่ไม่มีค่าเจาะเกราะนะครับ กับเสริมในส่วนค่าเจาะเกราะเข้าไปนะครับนะ มี Magic Attack เท่านี้ แต่มีค่าเจาะเกราะนะครับ ว่ามันต่างกันแค่ไหนนะอ่ะทีนี้เราลองในส่วนของการที่ไม่มีค่าเจาะเกราะก่อนนะครับนะ แล้วก็ผมจะลองตี monster ดูนะครับนะ แปะ หกสามหก นะครับ หกสามหก ต่อหนึ่งฮิตนะครับ แน่นอนครับ หกสามหก เป็น damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีพื้นฐานนะ พื้นฐานในส่วนของการเป็นนักการเป็นนักเวทนะครับ ในการโจมตีออกเป็นลูกลูกขาวๆเนี่ย ปิวปิวปิวเนี่ยครับ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ ติดคิอย่าเพิ่งไปคิดมันนะ ติดคิมันไม่สนพลังป้องกันใดๆอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับนะ ก็ทำให้ยิงไปแล้วแปะ แปะ แปะนะครับ แปะนะครับ damage คงที่นะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะ นะ โอเค damage คงที่ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่ะ ลอง Sanctuary กันหน่อยสิ โป้งครับ หนึ่ง หนึ่งร้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยว มันหนึ่งร้อยเท่าไหร่นะ อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าต่อฮิตนะ เพราะว่า Sanctuary มันเอาค่าอะไรนะ อ่า damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขอเครื่องคิดเลขหน่อยนะ ปิดก่อน อ่า แคลคูลัส อ่า แคลคูลัส แคลคูเลเตอร์ โอเค มันเอา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอ๊ย เปิด double เอา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ M Attack นะครับ บวก สี่สิบ ทีนี้เราไปดู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ อ่า มันหน่อยนะ ยี่หก หกสามหก นะครับ โอเค หกสามหก นะครับ หารด้วย สี่ นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้า อ่า ร้อยห้าสิบเก้า นะครับ บวก เขาบอกว่าต้องบวก สี่สิบ เข้าไปใช่ไหม ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า พอดีนะ บวก สี่สิบ M Attack เข้าไปด้วยนะครับ บวก สี่สิบ ก็จะเข้ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถูกต้องตาม อ่า damage นะครับ damage จริงนะ แทบจะไม่เปลี่ยนเลย อันนี้คือพวก skill Sanctuary ที่ ไม่มีเจาะเกราะแม้แต่ สักนิดสักจิงสัก อะไรสักตามนะครับ ไม่มีเลยนะ damage pure ๆเลยครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราลองไปดูการใส่ damage ที่เป็นเจาะเกราะขึ้นมานะ ทีนี้คุณจะเห็นได้ว่า damage กระทาของผมนะครับค่อนข้างจะต่างกันนิดหน่อยนะ แต่คุณไม่คุณไม่ต้องใส่ใจเท่าไหร่เพราะผมไปตีบวกมาแล้ว ตีบวกให้ damage ของไอกระทากับสมุดใกล้เคียงกันบวกลบไม่เกินหนึ่งนะครับนะ คุณจะเห็นได้ว่ากระทาของผมมี damage คือหกร้อยสามสิบห้าแต่ว่า อ่า damage ที่ใส่กับสมุดกลายเป็นหกร้อยสามสิบหกนะครับ ก็ต่างกันแค่หนึ่งนะ คงไม่เหวี่ยงกันมากเท่าไหร่นะ โอเค ทีนี้เรามาลองการโจมตีโดยพื้นฐานนะครับ ที่เป็นนักเวทนะ จริงๆแล้วมันควรจะได้เอ่อหกร้อยเท่าไหร่นะหกร้อยสามสิบห้าครับ แต่ทีนี้มันจะเกาะไปแล้วก็จะทำให้ เพิ่มมานะครับนะเป็นหกร้อยเก้าสิบนะครับ ใน เอ่อจะเกาะแค่เพียง แปดเปอร์เซ็นต์ นะ แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับนะ คุณจะเห็นได้ว่าแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ นี่ครับก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ นะครับ แต่ว่าผมมั่นใจว่าในอนาคตค่าพวกนี้ยิ่งสูงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพได้น้อยลงนะ เพราะว่าช่วงแรกๆมันอาจจะเพิ่มเยอะนะครับ มันอาจเขาเรียกว่าไงเป็นค่าค่าพวกนี้จะเป็นค่าพวกเขาเรียกว่าไต่ไต่บนไดอ่ะยิ่งสูงก็ยิ่งขึ้นน้อยนะครับอ่า ก็เอาไปพิจารณาดูครับนะ การที่คุณไม่มีจะเกาะเลยแล้วไปตีมอนก็ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็มา Sanctuary ก็ฮิตก็น่าจะแรงขึ้นด้วยนะครับนะ กระตุกสิ แปะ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 นี่เห็นไหมแรงขึ้นนะครับ จากไอ้ร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหม ถ้าบวกลบก็กลายเป็นร้อยเก้าสิบแปดแล้วก็อันนี้บวกเจาะเกาะเข้าไปอีกก็เพิ่มเป็นร้อยสองร้อยสิบห้านะก็ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเจาะเกาะเห็นผลกันชัดเจนนะครับ ควรจะมีไว้ด้วยนะครับนะต่อ <laughs> คือต่อ ต่อให้ คือ มีสัก หนึ่งร้อยก็กำลังดีนะครับ ผมคิดว่ามีสักหนึ่งร้อยอ่ะก็กำลังเจาะเจาะอย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ก็เหลือแหล่แล้วนะ เพราะว่า อ่ะผมตีให้มากที่สุดเท่าที่จะมีได้มีประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังก็ยังดีกว่าไม่มีเลยนะครับ มี ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีกว่าไม่มีเลยนะ ก็มันก็ยังดีกว่านะครับ ก็คุณไม่จำเป็นต้องเจาะเกาะสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรหรอก ถ้าคุณจะเจาะเกาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า คุณทำแบบนี้ไม่ดีกว่าหรอครับนะ เนี่ย เดี๋ยวก็ตีเข้าไป ตีเข้าไป ถ้าจะเจาะเกาะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คุณก็ต้องเล่นเป็นสายคีครับ เพราะว่าคีจะไม่คิดเกาะนะครับนะ เห็นไหม อันนี้ผม เอ้ย เดี๋ยวก็หยุดตีก่อน อ่า กระทาผมครับ ตีเข้าไป หนึ่งร้อย เท่าไหร่อ่ะ ติดคีนะครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ใช่ไหม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ อ่า แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นสมุดแล้วอ่ะ ตีไปหรอ ตีไปเหรอกอเรียยังอยู่ใช่ไหม ติดน้อยติดน้อย ติดน้อยติดสักนิดติดติดให้มันโชว์ประชาชีหน่อยเว้ยติดหน่อยเว้ยติดหน่อย เฮ้ยนี่เราจะไม่มาเลยนะ นี่จะไม่มาจริงๆเหรอ เดี๋ยวก่อนดิ สักนิดสักกระจึงสักกระ โอ้โห ไอ้บท ไอ้กอเรียอาจจะเป็นกอเรียปลอมเอากอเรียใหม่อีกทีดิ โอ้ในไงมาแล้วเห็นไหมโอ้กอเรียเมื่อกี้คือกอเรียที่ใช้กับอาวุธมือเดียวนะเอ้ย อาวุธมือเดียวนะอันนี้อาวุธสองมือนะก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ครับต่างกันแค่สองเองครับ damage บวกลบหนึ่งนะครับที่ผมทดสอบมานะ ก็คงจะประมาณนี้ครับคุณจะเห็นได้ว่าติด critical ไม่สน แทบจะไม่สนเจาะเกราะเลยนะเพราะว่าความแรงมันคืออ่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงๆเลย นะครับถ้า ถ้าไม่สนเจาะเกราะนะคุณจะเห็นได้ว่าค่าเจาะเกราะนะครับแทบจะไม่มีผลเลยตอนที่มันติดคีย์นะมันก็ damage จะกลายเป็น เท่าตัวหนึ่งเลยนะครับนะ จะบวกลบก็แค่ damage อ่า M Attack แค่นั้นเองนะสำหรับค่าติดคีย์นะครับ ก็คลิปก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเอามาทดสอบให้ดูว่าการที่คุณไม่มีค่า M Pen นะค่าเจาะเกราะเวทนะ ว่ามัน ได้ damage ต่างกันแค่ไหนก็คงจะได้สาระสำคัญ ไม่ ไม่เยอะก็น้อยนะครับนะหรือไม่มีเลยนะ ก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กราบสวัสดีครับ